ว๊ายกรี๊ดเบลล่า มูฟออนฟาดลุคใหม่ สวยสะกดทุกสายตา แม้ว่าเส้นทางความรัก 9 ปีกับพระเอกมาดเท่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์จะจบลงแต่ชีวิตก็ต้องมูฟออนและไปต่อสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปนโดยเธอเผยว่าจากนี้ขอโฟกัสที่งานเป็นหลักเพราะยังคงสนุกกับงานในทุกวัน และขอโฟกัสครอบครัวดูแลคุณแม่ ส่วนเรื่องหัวใจก็ให้เป็นเรื่องของเวลาในอนาคต แต่ล่าสุดสาวเบลล่าก็มูฟออนต่อไม่รอแล้วนะ พร้อมอวดลุคใหม่ที่สวยตะลึงสะกดทุกสายตาจนได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก พร้อมข้อความระบุว่าเตรียมพบเบลล่ากับบทบาทใหม่ที่จะมาสะกดทุกสายตารู้พร้อมกันเร็วๆนี้นะคะ ท่ามกลางแฟนๆกดไลค์คอมเมนต์หลงรักกับความสวยของนางเอกอเจ้าคนนี้อย่างมากล้น หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ